สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับพลวัฒน์ฟาร์ม วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนของผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิวแก้วมังกรพันธุ์คาเมเลี่ยนนะครับ หรือที่รู้จักกันนะครับ แก้วมังกรสองสีนั่นเองครับ ซึ่งมีเนื้อด้านในนะครับ เป็นสองสีนะครับ เนื้อตรงกลางจะเป็นสีขาวนะครับ ด้านขอบก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็จะเป็นสองสีนะครับ ในลูกเดียวนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างไร ลูกจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นแก้วมังกรพันธุ์คาเมเลี่ยนนะครับ ซึ่งผมได้สั่งกิ่งพันธุ์มาปลูกนะครับ อายุก็ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ นี่นะครับ มีสองเสานะครับ กิ่งหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ <laughs> ซื้อมาแพงมากครับ หนึ่งปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ พาท่านผู้ชมมารีวิวแก้วมังกรพันธุ์คาเมเลี่ยนนะครับ ซึ่งดอกนะครับที่สุกให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะครับ ก็จะมี หกลูกนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่นะครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดที่สามนะครับ ชุดที่หนึ่งที่สองร่วงหมดนะครับ เนื่องจากอากาศร้อนมากนะครับ นี่ก็เพิ่งบานไปสามวันนะครับ ดอกก็เริ่มหบแล้ว เป็นชุดที่หกนะครับ ชุดที่เจ็ดนี่ครับกำลังยังไม่ออกบานนะครับ ยังไม่บานนะครับ ซึ่งสายพันธุ์อื่นนะครับ ก็ได้หมดชุดไปเรียบร้อยนะครับ เหลืองอิสราเอลนะครับ ก็หมดชุดไปเรียบร้อย ไม่มีดอกแล้วนะครับ ส่วนคาเมเลี่ยนของเรานะครับ ยังออกดอกอีกนะครับ นี่ครับ ออกเยอะจริงๆนะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นลักษณะนะครับ ภายนอกของเขานะครับ ก็จะไม่แตกต่างจากแก้วมังกรที่เราพบเห็นมากเท่าไหร่นะครับ ด้านนอกก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ สีแดงนะครับ สองลูกนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณเก็บครึ่งกิโลได้นะครับ ลูกนี้นะครับ แก่จัดแล้วนะครับก็พาท่านผู้ชมมานะครับ นี่ลูกแตกแล้วนะครับเป็นการสุกเต็มที่นะครับ ผมเอาไว้ให้สุกเต็มที่คาต้นเลยนะครับ นี่เพื่อจะมาท่านผู้ชมมารีวิวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้หกลูกครับ ต้นนี้ก็หนึ่งลูกนะครับ และดอกก็อีกห้าดอกนะครับ เพิ่งบานเสร็จนะครับ นี่ โอเคครับ ลักษณะภายนอกก็ ไม่ต่างอะไรจากแก้วมังกรทั่วไปนะครับ โอเคครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาผ่านะครับ ผ่าดูเนื้อด้านในนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ครับท่านผู้ชม ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ผ่าลูกแก้วมังกรนี่ดูนะครับ ว่าเนื้อข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ มาผ่ากันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีสันนะครับ นี่ครับ เนื้อตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น สีขาวนะครับ นี่ เนื้อขอบด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นสีแดงอมชมพูนะครับ นี่นะครับ มีสองสีในลูกเดียวกันนะครับ นี่นะครับ คือแก้วมังกรคาเมเลี่ยนนะครับ หรือ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแก้วมังกรสองสีนะครับ จะมีสองสีภายในลูกเดียวนะครับ นี่ วันนี้ก็ถือโอกาสพาท่านผู้ชมมา รับชมรับฟังนะครับ ผ่าให้ดูกันสดๆเลยนะครับ นี่ นะ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ สวยงามมากนะครับ จะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เวลาเรา นะครับ จะออกมานะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ สวยไหมครับ นี่ครับ เวลากินก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ อื้อหือ สุดยอดจริงครับ หวานนะครับ หวานฉ่ำนะครับ แล้วก็ มีกลิ่นหอมนิดๆนะครับ หวานมากเลย ไม่มีรสเปรี้ยวนะครับ หวานฉ่ำมาก อร่อยครับ ถือว่าเป็นมาแก้วมังกร อร่อยอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ ทั้งรสชาติ ทั้งสีนะครับ สวยงามนะครับ รสชาติหวานอร่อยนะครับ หอม ติดจมูกนิดๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมมารีวิวพันธุ์แก้วมังกรคาเมเลี่ยนนะครับ หรือแก้วมังกรสองสี นะครับ ให้รับชมรับฟังกันสดๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี ต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมมารับชมรับฟังอะไรนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับช่องของพลวัฒน์ฟาร์มไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่นะครับ ใหญ่มากเลยครับ นี่นะครับ ประมาณครึ่งกิโลได้ นะครับ ครับ โอเคครับ ตัดมาเรียบร้อยได้ประมาณ หกลูกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งลูกนะครับ ที่พาท่านผู้ชม ผ่าดูนะครับนี่ บ๊ายบาย